เออผมอยากจะถามลูกค้าหน่อยครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ศักดิ์สิทธิ์ของร้าน
หืม
ผมอยากจะถาม
ครับ
ว่า
ลูกค้าว่าวันเนี้ยคุณมีลูกค้าเข้ามาสายผมจะเอายังไงกับคนมาสายดีครับ
ว่า ควรจ
อุ้ย
อ้าว
ะลูบหัวค่ะแล้วก็บอกว่าเก่งมาก
ไม่เป็นไรถึงเขาจะมาสาย <laughs> แต่ว่าเขาเขาเขาออกงานตรงเวลานะครับ
เออ
นี่ค่ะลูบหัวลูบหัวเสร็จแล้วก็บอกว่าเก่งมาก
นี่กลับไป กลับไปเหมือนเดิม
คุณเข้าใจไหมว่าผมอ่ะผมเข้าสายเพราะว่าผมขี้แตกใครมันจะห้ามคน
เออ ก็
เอา
ขี้แตก
มัวแต่ขี้แตกนี่ไง
จริงปะเนี่ยขี้แตกเลย
ขอโทษขอโทษ
โอ้
ไม่ไหว
ผมเนี่ยเดินได้ทีละจิ๊ดเอง
วันนี้อ่ะวันเนี้ยเราไปเป็นน้องเมดอยู่โบลิ่งอ่ะเห็นเข้ามาแต่ว่าไม่เห็นเลย
ก็เราตัวแค่นี้ อ้าว
อย่า
อ๋อจริงปะเนี่ย
คุณแมวน้อยอายุยี่สิบเก้าเป็นน้องเมดเหรอ
จริงจริงแล้วเห็นคุณแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วเห็นคุณแป๊บหนึ่งอ่ะเรากำลังจะเดินไปหาคุณเดินออกมาก่อนอ่ะ
เออก็ไม่คิดจะทักทายกัน
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ทันใช้
เลยไง
ผมอะเหรอ
บริการน้องเมดเลยอ่ะ
คือมันใจร้าย
ผมหรือคุณดาไม่คุณดาแหละไม่ใช่ผมหรอกคุณดาแหละที่ไม่ดีที่สุด
ใช่ เรา ไม่เราเห็นคุณดาอยู่โบกี้แรกแล้วเราก็ออกไปกำลังจะทักอ่ะสักพักแบบอ้าวไปซะแล้วอ่ะอือ
อ้าว
นั่นไงเห็นไหมเขามาพูดถึงคุณนั่นแหละคุณดาไม่เกี่ยวกับผม
อ้าว
คุณด้วยคุณด้วย
เออคุณก็อยู่กับ
น้องเมดกำลังวิ่ง
เอาเหรอ
ผมเนี่ย
ไปแบบนายท่านคะนายท่านคะผู้ไปเลยไปไหนก็
อ้าว
ไม่ผมผม
ไม่รู้
อ้าว
ผมผมตายไปแล้วไม่ตอนนั้นตายหรือเปล่า
ตอนไหนอะ
<laughs> ตอนที่ตายหรือเปล่าไม่รู้
ตอนไหน
ไม่รู้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
นี่เราอยู่โบกี้โบกี้ที่มีนักร้องใช่ใช่ใช่เราอยู่โบกี้ที่มีนักร้อง
อ๋อเมื่อกี้เหรอ อ๋อก็นี่ไงเราย้าย world ไงย้าย
อ๋อ อ๋อตอนที่กำลังย้าย
world ตอนย้าย world
world ใช่ไหม
แต่ก็มาตามมาติดติด
กำลังจะทักอะหายเลย
เหมือนผีเลย
แต่เรียกแล้วนะเรียกแล้ว
ใช่
คุณตามมาติดติด
นะว่าอลิซาเบธ
เรียกแล้ว
แล้วก็ไม่มีอะไร
แล้วก็คามุย
เออหาเลย
ทางทาง
ใช่
ด่าลูกค้า
เปลี่ยนจากลูกค้าไปเป็นพนักงานแล้วอ่ะอื
จากลูกค้า
จากลูกค้าไปเป็นพนักงานแล้วอ๋อก็ดีแล้ว
ม อย่า
สุดยอดมากครับ
ไม่มีใครไปใช้บริการอ่ะไม่ไม่เราแค่เราแค่
อ้าวแล้วไม่ต้องเปลี่ยนชื่อเหรอ เฮ้ยใช้
ก็ใช้อยู่นะ
ไปช่วยงานเราแค่ไปช่วยงาน
เดี๋ยวผมใช้ตรงนี้เลยไปเอาน้ำมาไป
ใช้อยู่ เออไปทำหน้าที่นะ
ไม่ไม่คนละร้านค่ะ
<laughs>
อ๋อ
ถึงเวลางานแล้วน้อง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ลาก่อนน้องถึง
อ๋อเหรอโอเคโอเค
อ๋อ
เวลางานแล้ว
โอ้โหไม่ทำโอทงโอทีเล้
<laughs> โอ
ย
เออไม่มีโอทีด้วย
ดูดิคนเราพนักงานอะไรอ่ะ
no สามทุ่มปุ๊บ
โอ้โอเคเลย
สามทุ่มปุ๊บออกโอโทโอทีคืออะไรไม่รู้จัก
โอ้โหจารย์โอ้โหอย่างนี้ผมต้อง
บ้าเปล่า
ไม่มีโอท
ผมต้องโทร
บ้าไป
โอทีด้วย
ฟ้องนะโทรฟ้องซี
แล้ว
อี โอแล้วอย่างนี้
ฟ้องทำไมอ่ะอุ้ยซีโอออกก่อน
อ๋อ ซี อี โอออกก่อนเพื่อนเหรอ
<laughs> ตัวอย่างที่ดี
เออ
มาทำงานมาทำงานสายออกงานตรงเวลาเป๊ะ
เออแม่งเอ้ยแม่งยังกับในชีวิตจริง
ถึงเราจะมาสายแต่เราออกตรงเวลานะนี่
เฮ้ย คอนเซปต์นี้
ไม่เงินคำคม
ดีแล้วไม่ต้องเอาโบนงโบนัสอะไรไม่เอาละ
คอนเซ็ปต์คนไทย
<laughs>
เฮ้ย
บอกผมด้วยวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยวันนี้วันอ๋อสามสิบ
โอ้โห พูดแล้ว
ผมยังไม่รู้เลยผมยังไม่รู้เลย
เออ
แต่ผมรู้เลยไม้บรรทัดครับ
ออกออกอะไรนะอ๋อ
ไปนะ
นี่เป็นไงยิ้มมุมปากปะ
สาม โอ้ยรู้เลยไม่บรรทัดเฉยอ่ะ
เออ
โอ้ย
เหมือนจะได้ยิ้มมุมปากอ้าวเล่นเองขำเองซะด้วยโอ้
โอ้ย เดี๋ยวผมก็อีลูเซอร์เลยอ่ะว้าว
เย้
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
อ๋อเป็นคนแพ้เนี่ยอะไรอ่ะเออ
โอ้ย
ป้าบอ
พากัน drop นะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคนไม่เล่นอ่ะคนไม่เล่น
เป็นอะไรกันนี่
ฮะ
ไม่ต้องพูดได้ปะ
อ๋อ
คุณเหมือนแบบคุณเลเวลสูงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมก็รู้ดีเขาให้ไงเย้
คุณบอกผม drop อ่ะคุณสูงปะเฮ้ยรู้ดี
ย อ๋อ
ไม่ธรรมดา
เออเรารู้ดีซะแล้วไง
หมดจัด เดี๋ยวคุณอลิซาเบธเขาไม่ได้ไปสักทีนึงอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกจะไปเพื่อนกดให้จอยไปไม่ไปแล้วเพื่อนจอยมาแล้ว
อ๋อไม่ไปแล้วเหรอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย <laughs> เอามา
จริง
โอ้โ
นี่เลยเอามานี่เลย
ตอนแรกกดเรียกกดเรียกไม่ไปอ่ะ
ห อ๋อ
ล่าสุดจอยมาแล้ว
อยู่กับเพื่อน
อดีเมอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะคุณเมอร์ซี่ฮานี
คุณเมอร์นี่เอ่ง
นั่งรออยู่ในร้านตั้งนานโอ้ย
เออ แล้วไม่ยอมตามไปดูดิคนเรา
โอ้ มานี่เลยนั่นน่ะ
เนี่ยผมฟ้องเลยคุณมือ
มานี่แหละ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะเขา
เขาไม่ยอมไปสักทีเนี่ย
คุยกันเยอะ
เขาบอกจะไปตั้งหลายรอบแล้ว
ๆอืม
อืม นี่เป็นไง เปลี่ยนข้างไวปะ
ไอเราก็นั่งรออยู่ในร้านร้านเขาเขาบอกเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาก็อ๋อ
คุณยาเขาล้างไว้
เออ
สุดท้ายไม่ไม่ออกหายไปเลยแล้วเปิดส้ม
ออกไงออ
เออ
เปิดเปิด
กร้าน ออกร้าน
เปิดส้มด้วยนะเปิดส้ม
เปิดส้มไปด้วย
เออเยี่ยมเลย
เปิดส้มไปด้วย
โอ้โห
อย่างนี้เราต้องเป็นคนแบบนี้
คงจะจอยตามได้
ทุกทุกทีเลย
ลืม
โอ้โห
ผมลืม
คุณมือ ไม่นะ โอ้โหนะ กอดกอด โอ้โห แม่งเอ้ย <laughs> คุณเบฟทำไมถึงทำอย่างนี้
คุณไม่ต้องชื่อเมอร์แล้วคุณต้องเป็นชื่อเมอร์แทนเมอร์รอเธอ
เออ คุณเดอ
เหมือมองฟ้า
เออ อันนี้อาจจะไม่ใช่เหม่อนะ
ไม่มาสักทีอ่ะ
อาจจะเป็นคุณเมินอะโดนเมินอะคนเนี้ย อย่าหยิ่งสิ
คุณลูกค้าทั้งสามคนสวัสดีครับ
อุ้ย สวัสดีฮะ คุณอากิระ
สวัสดี
ครับ
ดีจ้า
มีใครสนใจเครื่องดื่มที่อากิระทำหน่อยไหมน้ำ
ดีจ้า
เฮ้ย นี่เลยฮะ
เปล่าปั่น
คนนี้เลย คุณอามิ
น้ำเปล่าปั่น
น้ำเปล่าปั่น
อุ๊ย
คุณอามิเขาสนใจอยู่
หาแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
ใช่ครับ
ไม่เอาออกกำลังกายนะ
ลองชิมดูเดี๋ยวก็รู้ครับ <laughs> ก็อร่อยดีครับไม่มีแคลเซียมไม่มีโปรตีนไม่มีอะไรเลย
เออไม่มีอะไรเลย
เหนื่อย
เดี๋ยวนะคะ มันมัน
<laughs> แม่งเอ่ย ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่ต้องกินไม่ต้องแดก
กินได้ใช่ไหมคะ
กินกินได้ครับกินได้กินได้
แล้วอย่างนี้
เดี๋ยวนะ
ให้ความสดชื่น
เป็นเครื่องดื่มต้านแรงโน้มถ่วงเหรอคะ
เฮ้ย อย่าไปคิดมากสิเราไปรู้ดีซะแล้ว
อ่า ใช่ครับ <laughs>
เออ
อ้าวแปลกใจค่ะเออคืนคืนนะคะเผื่อเผื่อเอาไปให้คน
อ่าไปกินเข้าไป
คืนด้วย
อื่นเด้อ รู้สึกเหมือนเออ
คุณอากิระเสียใจหมด
โอ้ย
อืม
ไม่เป็นไร
เออ คุณปฏิเสธน้ำใจของคุณอังกีฬาได้ยังไง
ไม่ลองลองชิมดูแล้วค่ะรสชาติรสชาติเหมือนน้ำเปล่าปั่นเลยค่ะ
แล้วคุณคุณชิมแล้วคุณเลียแล้วคุณก็เอาคืนเขาอะเหรอ
เออ
ทำไมคุณอลิซาเบธเป็นคนแบบเนี้ย
ก็มันเป็นก็มันเป็นเครื่องดื่มต้านแรงโน้มถ่วงอ่ะเราเทมันไม่ออกอ่ะ
โอ้โห ใจย้าย
เออคุณดมก็แล้ว
เราทำได้แค่จุ๊บจากแก้วอ่ะคุณใช่
เลียก็แล้ว
ใจย้าย
เราทำได้แค่จุ๊บจากแก้วอ่ะมันเทไม่ออกอ่ะ
โอ้โห แก้วก็เหม็นหมดไปเลยไปล้างให้ใหม่
คุณอากิระ คุณอากิระเติมน้ำเหรอ
คุย
ค่าเติมน้ำอะครับเนี่ย
มีอะไรอยากบอกมากค่ะคุณอากิระ
น้ำอะไรอ่ะ
ครับผม
สูงมากค่ะปวดคอ
<laughs> เชี่ย
โอ้
โอ้โห
ดีนะผมไม่มีคอไม่งั้น
โอเคเลย
เออ
คงปวดเหมือนกัน
ผมกินน้ำไม่ได้คุณ
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่เอามานี่
ลองลองลองกินดูแล้วจะรู้ว่าทำไม
จริงเหรอ
อ่ะกินสิ
อ่ะกินสิ
อ่ะ กินซะคุณหมาป่าอ่ะ
ไป ทำไม
ผมให้คุณ คุณดอท
มันทำไมอ่ะ
do it just do it
น้ำวิเศษน้ำเปล่าปั่นครับไม่มีสารอาหาร
ปั่นค่ะ
อุ้ยไดกิซัง
ไม่มี
เป็นเครื่องดื่มต้านแรงโน้มถ่วงเฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
มันกิน
เฮ้ยเฮ้ยกินได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย Amazing
ก็มันกินได
เฮ้ยหรือ้ว่าคุณจะเป็นผู้มีพลังพิเศษ
เลย
อ้าวผมกดกินไม่ได
ขอชิมหน่อย
เออ
ผมว่าผม้
อ่ะ
ผมว่าคุณน่าจะดูไซไฟเยอะเกินไปแล้ว
เออ เราอะคิดมาก
คุณคุณว่าผมเหรอคุณว่าผมเหรอ
เออน่ะ
เออ
คุณว่าผมเหรอ
อ้าว
อะไรนะครับ
เอา
ผมเหรอ
เอา อะไรนะครับ
เออผมอยากจะถามลูกค้าหน่อยครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ศักดิ์สิทธิ์ของร้าน
หืม
ผมอยากจะถามลูกค้าว่าวันเนี้ยคุณมีลูกค้า
ครับ
ว่า
เข้ามาสายผมจะเอายังไงกับคนมาสายดีครับ
เอ้ยจังหวะ
ควรจ
อุ้ย
อ้าว
ะลูบหัวค่ะแล้วก็บอกว่าเก่งมาก
ไม่เป็นไรถึงเขาจะมาสายแต่ว่าเขาเขาเขาออกงานตรงเวลานะครับ
เออ
นี่ค่ะลูบหัวลูบหัวเสร็จแล้วก็บอกว่าเก่งมากคราวหน้าทำใหม่
นี่กลับไป กลับไปเหมือนเดิม นี่ call back
มันไม่มี
แล้วหาคนเดียวด้วย
คุณคุณคุณเข้าใจไหมว่าผมอ่ะผมเข้าสายเพราะว่าผมขี้แตกใครมันจะห้ามคน
เออ ก็
เอา
ขี้แตก
มัวแต่ขี้แตกนี่ไง
จริงปะเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
โอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ย
โอเคถ้าพูดถ้าพูดขนาดนี้โอเคไม่เอาโทษก็ได้
ถึง
เออ
ถึงว่า
ถ้าพูดขนาดนี้ไม่เอาโทษก็ได้
เออท้อง
ถ้าพูดขนาดนี้ไม่เอาโทษก็ได้
บอกแล้ว
เออคนเรามันห้ามขี้ไม่ได้
บอกแล้วว่าอย่าตึงเปี้ยะกางเกงในมันตึงก็เนี่ยแหละ
บอกแล้วว่าอย่ากินยา
ใช่ อย่าตึง
ถอดไม่ทัน
ถ่ายพยาธิมากเกินไป
ขี้แตกเลย
เออ เฮ้ยนั่นมันคุณลิคุนี่นะ
โอ้ยทำไมคุณตัวเตี้ยจัง ต้องกระโดดเหรอ
อยู่บูลลี่มึง
นี่แน่
ไอ้แก
ห้ามรู้รีบเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเรียกอย่างนี้นะอย่าตีปากแตกนะไอ้ลูกเวร
เออ
อุ้ยเอาเป็นพ่อลูกกันเหรอครับ
สวัสดีครับคุณกาดัดใช่แล้วครับผม
ใช่ คนนั้นเขาตูดใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วล่ะ
เอาจริงปะเนี่ยฮะคนตูดใหญ่คุณไปดูที่ห้องเขาแล้วเหรอ
ตายเกินไป
ไปดูตูดเขาตรงไหนอะ
ฮะ ไม่ใช่
พาผมไปดูด้วยดิ
คุณอยากดูตูดของคุณลิคุอย่างนั้นเหรอ
โอ้ใจเย็นนะครับสูตรผมเป็นของสงวนนะ
โอ้เป็นของสงวนด้วยเหรอครับจริงปะเนี่ย
ใช่แล้วให้ใครไม่ได้ว่าไงลูก
เฮ้ย
เอาไปตะเขา
ว่าไงลูก
เฮ้ย
ทำไมมันไม่ออกอ่ะ
มันออกทางนี้เนี่ยมันตรงนี้
อ๋อทำไมหยิบไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บเดี๋ยวเขารีบกูเข้าไปแป๊บนึงครับ
งำงำ
เฮ้ยหยิบไม่ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะน้ำข้นขาว
น้ำข้นขาวล่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นอ่าของ signature ของร้านเราก็คือสิ่งที่เรียกสิ่งที่เรียกว่าโอ้เสร็จแล้วโอ้ทำเสร็จแล้วโอ้ my god
โอ้โห What the heck
อะไร
What the heck
อะไรอะไรอะ
ก็เนี่ย
ไม่หมายถึงทำกับทำเครื่องดื่มเสร็จแล้ว
อ๋
โอ้โหต้องดื่มเสร็จแล้ว
นี่เครื่องดื่มพร้อมทาน
อเสร็จแล้วนะอันนี้
อย่าคิดลึก
ต้องมีเออ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณนาหนูโฮ
เฮ้ย น้าหนู
ครับไฮแป๊บนึงนะเป็นทานอยู่แป๊บนึงนะ
คุณ ตีอะไรอ่ะ เป็นถ่านเหรอ
เป็นทานอยู่ใช่เป็นทานอยู่
คุณเป็นคนเอาถ่านเหรอ
อ๋อ
ไก่ไม่บอกกับ
จริงปะเนี่ยโหผมไม่มีถ่านผมเป็นคนไม่เอาถ่าน
ใช่จริง ไม่เป็นไรนะ อ่ะ
นี่ไงช็อตจบปิดจบ
และนี่ก็คือ
นี่
อืม
น้ำวิเศษ
ก็คือ ไม่มีน้ำนะอันนี้
และฉันก็จะให้คุณเฉพาะคนที่มีความพิเศษเท่านั้นที่จะมองเห็นน้ำวิเศษนี้
โอ
เป็นน้ำล่องห้นครับ
ไฮ
เฉพาะคนมีบุญเท่านั้นคุณดาเห็นไหม
มีใคร ไม่เป็นไร
เฮ้ยผมไม่เห็นว่ะ
เป็นทานอยู่
คุณไม่มีบุญนะ
เฮ้ยงั้นต้องให้คุณคนนี้แล้วล่ะ
ใครฟ้องไม่ได้ฟ้องนึกว่า
อืม เอาไปกินซะ
ไม่มีเสียงอะไร
อ๋อเขาวางทิ้งเลยอะ <laughs> แบบว่าเออปฏิเสธอย่างแบบทันท่วงที
ผมปิดเพลง World หรือเปล่านะไม่ได้ปิดที่นี่เขาไม่มีเพลง
เออ
World ใช่ไหม
ใช่หรือคุณอามิจะไปร้องเพลงเองปะล่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เอ้ยอิมมาเดโม
ไป
เฮ้ยไม่ใจเย็นใจเย็น
ไม่เปลี่ยนเป็นเพลง
ผมเป็นแค่ผีน้อย
We Are Special ได้ไหม
เฮ้ย You are my special ไปเลยลุย
ๆไม่รู้จักครับผมไม่รู้จักเพลงสากลสักเพลงหนึ่ง
ไม่รู้จักได้ยังไง
จริง
มันไม่ใช่
เพลง
ผมไม่
เพลง
ของไอ้นี่ยูจิ
รู้จักอ่ะ
ขนาดนั้นเพลงจูจู
เลยนะเว้ยเพลงยูจิเลยนะ
ฮะ
สึนะคุณ
จูจัตสึเหมือนกันเนี่ย
เอ้าเหรอชิบหายแล้ว
นะ We Are Special นะ เอาแล้ว
You are my special
ไม่ไม่จริงอันนี้ไม่ใช่แฟนตัวยงจริงละ
ดุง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 
เอาละ
เออโอ้โหเศร้าเลย
ใช่
เขาอุตส่าห์เป็นมีมกันขนาดแบบใหญ่มาก
ขนาดใหญ่มาก
ชิบหายแล้ว
<laughs> ขนาดใหญ่มาก
ขนาดใหญ่มาก
แอบอยู่ในแก้วแล้วกัน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้
อ๋อพอพูดแล้วก็รู้สึกก็จำได้แล้ว
หลบไว้หลบไว้หลบ
We are special เพลง อีดี
No no
ใช่ไหม
no you are my special
ตืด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 
ทำนองอะไรอะ
เอาทำนองอย่างนั้นไม่ใช่หรอ
อ๋อ
ตืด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 
อ่ะคนดารักคนดารักคุณโชว์ให้เขาดู
อะไรอะไร
คุณคุณโชว์ทำนองให้เขาดู
โชว์ให้ผมดู
อ๋อช่วย่
ใช ถอด
เออสวย
ถอด
ตีดี
ดู
เสื้อเลย
ดีดี
สวย
โชว์ให้ผมดูเลย
ตีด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 ี ตีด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 ีตีดี
ไปเก็บจานดีๆ
ตื้อดื้อเดือน
ดี ดีดีดี
ตื้อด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 ื้อ
ใช่ปะ เพลงนี้เลยปะ
โอเค
เสียกูตายเลยแล้วกัน
วันนั้นก็มา
แล้วคนนั้น
เมื่อกี้ใครถือไปเมนูป่ะนะ
มีใบเมนูด้วยเหรอ
เออ
ไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีนะ
ไม่ไม่มี
เขาเพิ่งมาครั้งแรกนะต้องขอโทษด้วยครับ
เอาแล้ว
อ๋อเหรอใช่โมโกเมนนาไซนี้
ไดโจบุนี้
นึกว่าจะบอกโกเมนนาไซกะคิโกยไน
<laughs> นึกว่าจะร้องต่อ โอ้ ไฮไฮ
เอาเอฟเฟกต์เหรอ
ใครละเนี่ย
เอฟเฟกต์เหรอ
ทัศดาชินใช่ติดเอฟเฟกต์อ๋อ อ๋อคุณทัชชินอ๋อ
หืม
ในที่สุดเราก็เจอกันสักที add เพื่อนเลย Can you be my friend ว้า
ฮัลโหล คอม
ไม่คอมคอมก็แย่ละ
คอม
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 เออโอ้โห
เนี่ยนั่นก็เขาพิมพ์คอมอ่ะ
ขยับขาได้ด้วย full body เหรอ
คอม
อาปาตาคอม
คอม
คอมไม่ใช่คอม
ใช่
โอ้คุณชื่ออะไรอ่ะคุณคุณชื่อชินเหรอทัชชินเหรอ
ฟูโบฟูโบโอ้เขาแบบเขาแบบว่าสายพิมพ์น้อยเดี๋ยวนะ
full body ว้า
full body แล้วยังจะพิมพ์อีกเหรอโอ้โหพยายามมากสุดยอด
เออ <laughs> พิมพ์ได้ยังไงก่อน
เขาเป็นคนพยายามขนาดไหน
เออพื้นที่เนี่ย
พิมพ์เร็วด้วยนะให้เรียกเขาว่าชิน
เรียกเขาว่าชิน
เรียกเขาลาซาด้าไม่ได้อย่าไปเรียกเขาลาซาด้า
นั่นมันทาซาด้า
มีใครเรียกเขาลาซาด้า
เออทาซาด้า
เอ้ยเขาไม่ใช่ฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่ฝรั่งดิ
คุณลาซาด้าไม่ใช่ฝรั่งแล้วเป็นอะไรมังคุด
เออน่าจะเป็นขนุนอะไร ไทยครับอืมเฮ้ยเดี๋ยวมีผลไม้ชื่อไทยด้วยเหรอเย้ย
อ๋อไทยครับ <laughs> คุณก็ไม่เลือกผลไม้เหรอ
เจ็บคอนิดหน่อย
ดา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 ดำดำดาดำดำดาดำ
ดาดำดำ
เชีย
อ่าเป็นอีเวนท์ที่แบบว่า
เชียอะไร เชีย
ดำดาดา
อะไรล่ะเนี่ย
ไฮโซไฮโซเทคนิดหนึ่งใช่ไหมคุณนิโค ไฮโซเทคนิดนึงก็จะมีอ่า
เย้ย
เย่
item ที่พวกอากิระหรือว่าพนักงานเนี่ยได้เอาไปซ่อนเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้ว่าจะ จริงแจ ม
เย่
ซึ่ง
เย่เย่
ผม
จิมเจมจำจุมจิมใจ
ผมจะให้อีเวนต์กับลูกค้านะครับผมคนคนไหนอ่าหน้าเวทีได้เลยนะครับผม
กิมมัมตุ้มเนมสืบใจ
อีเวนต์ในครั้งนี้
อืมฝาก
ย้ำอีกครั้งนะครับ อันนี้อันนี้คืออีเวนต์สุดท้ายก็คืออีเวนต์ร้องเพลง คนไหนสนใจมายืนตรงด้านขวาได้เลยนะครับผม เป็นอ่ารางวัลที่แบบว่ามีส่งผลต่อโวใหม่ของเรานะครับผมก็คือง่ายๆเลยก็คือจะเปิดโวใหม่มาปุ๊บก็จะมอบรางวัลที่นั่นได้เลย ก็จะไปมอบรางวัลกันที่นั่นนะครับผม แต่เพลงนี้ที่ทุกคนเลือกมาเนี่ยต้องสองนาทีขึ้นไป แล้วก็ต้องมีศิลปินแต่งขึ้นนะครับโอเค ตอนนี้มีแค่สองสามคนอ่าคุณสัทวัฒน์ด้วยใช่ไหมครับ
เฮ้ยคุณ
โอเค ตอนนี้มีแค่สามคนนะครับสองคนสุดท้ายนะครับผม เพลงสามารถเลือกได้นะครับผม
สองคนแล้วปะ
เลือกได้เต็มที่เลยครับผม
ไปเลยคุณอามิไปเลยไปเลยไปเลย
เร็ว
อามิไปเลย
โอ้ก็แตก
เฮ้ย
ไปเลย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 
ตอนนี้สามคนเหลืออีกสองคนเท่านั้นนะครับสองคนเท่านั้น
ผมเขินอะ
มาดิ เฮ้ยไม่ต้องมาเร็วมา
สองคนสุดท้ายเท่านั้น
มา
สองคนสุดท้ายเท่านั้นนะครับสี่คนแล้วเหลือคนสุดท้ายครับ
ไปดิไปดิ
เหลือคนสุดท้าย คนสุดท้าย
เราคนสุดท้ายคุณดา
คาริน
คนสุดท้ายแล้วเหรอ
ไง
โอ้ย
ใครมีใครจะเสนอไหมครับ
หายแล้ว
ชิมาจิจัง
เล่นไรกัน
ผมจะไม่บอกว่ารางวัลคืออะไร แต่รางวัลนั้นผมจะมอบตอนที่อยู่วอใหม่นะครับ
อ้าวคุณไม่ได้ไปร้องเพลงเหรอ
ก็คือปีใหม่เลย
ปีใหม่เลย
ไปเลย
ฮะ
คุณไม่ได้ไปร้องเพลงเหรอ
เป็นของรางวัลที่ลูกค้าน่าจะชอบเป็นอย่างมาก แล้วก็น่าจะพึงพอใจนะครับผม
มา เวิล
อ่าคุณไปยืนอยู่ตรงนั้นอะ
พึงพอใจเป็นอย่างมากเลย
ค่าทำงาน
ไปยืนต่อแถวเลย
โอ้ยแจกเงินซะแล้ว
เขาทำอะไรกัน
เขาให้ไปยืนเฉยๆเคารพธงชาติ
เหลือคนสุดท้ายแล้ว
ไปเลย
เหลือคนสุดท้าย
คุณชิมาจิจัง
เฉยๆตรงนี้แล้วคุณดา
อ่ะ เดี๋ยวผมขอ
นะบอกมาก่อน
คนที่ห้าบุคบุคคลที่ห้านี้ไม่ต้องร้องเพลงพอก็ได้นะครับ
ร้องเพลงไงร้องเพลง
ไม่ต้องร้องเพลงพอก็ได้
โอ้ย
เฮ้ยผมก็ร้องเพลง
เนี่ยเห็นไหม
ขอแค่มีความกล้านะครับผม
พอนะ
ขอแค่มีความกล้าวะ
คนที่ห้านี่เป็นคนสุดท้ายของลูกค้า ผมอ่าคุณพนักงานแสงจันทร์ทั้งหมดครับมามาตรงเวทีหน่อยครับ ขอรบกวนลูกค้า พนักงานทุกคนมาตรงเวทีหน่อยครับ ขอรบกวนพนักงานทุกคนของแสงจันทร์นะครับ มาตรงเวทีหน่อยครับผม
เออเปิดโหวตเลย
ลูกค้าคนสุดท้ายนะครับ มีใครจะเสนอตัวไหมครับ มีใครจะเสนอไหมครับ
คุณดักอยากร้องเพลงครับ
เย้ยเดี๋ยว
อ๋อคุณดักมาอยากอยากจะร้องเพลงอ่ะมาเลยครับคุณดักเชิญเลยครับคุณดักเชิญครับคุณดักเชิญเลยครับผม
เดี๋ยว อะไรอะ เดี๋ยว
มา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 เลยครับมาเลยครับมาเลยอ่ะมาแล้ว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 
เดี๋ยว แล้วผมเกี่ยวอะไรอะ
มามามาเมื่อกี้มีมีคนเสนอคุณพอดีด้วยอ่ะมามา
อะไร ชี้อะไรวะเนี่ย
อ่ะมาเข้ามามายืนต่อแถวได้เลยโอเคตอนนี้ครบแล้วนะครับผม
เดี๋ยวแล้วผมเกี่ยวอะไรเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเริ่มร้องเพลงก็คือคนแรกเลยก็คือคุณเจก้านะครับผม
What the fuck
คุณดานิ่งไปเลย
คำสาป นั้น
คุณดาได้ยินเสียงไอ้นี่ปุ๊จากผมปะ
ฮะ
ผมลองกดซาวแผ่น ได้ยินเสียงปะ
ไหน
ได้ยินปะ
ไม่ได้ยิน
ครับขอบคุณครับพอดีว่าเวลามีคนมาดูเยอะ
หายแล้ว
มันก็จะตื่นเต้นแล้วก็เสียงไม่ถึงอย่างนี้แหละครับ
เย้ nice nice very nice
เชี่ยเอ้ย แม่งตื่นเต้นชิบหายเลย
เดินมาแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยอกเย้าแล้วไปแวบมาแล้วเธอก็หายไป
ขาสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
บอกแต่คำว่าให้สุดตัว
จะเอาเพลงอะไร
เดินหาย
จะเอาเพลงอะไรดีวะ
เดินไปเธอมาแล้วเธอก็หายเสียงเพลงฉันออกมาคอยเธอก็ลาลาลา
I just want to give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you to take a chance. No matter where you go. No, you're not alone. I want you.
ได้ยินไหม
空に何かを見つめてたら、それは星だって君が教えてくれた。まるでそれは僕らみたいに寄り添ってる。それを泣いたり笑ったり繋いでいく。
ก็โดนบีบบังคับมานะครับอันนี้แต่ว่า ก็จะร้องอย่างสุดความสามารถครับผมมีวีคนหนึ่งนะครับที่เป็นไอดอลของผมนะฮะเขาชื่อว่าดากาโปะนะครับผม อ๋อผมก็จะมาร้องเพลงที่ชื่อว่าหน้าร้อนมีสองความหมายนะฮะ ครับผมอันนั้นดากะครับอันนี้อันนี้อันนี้ดาดักนะฮะครับผมไปต่อครับ นี่คู่แข่งเลยฮะอย่ามัวทำเพลงกันเลยดีกว่าไป ไปครับ ดังไปบอกบอกได้นะครับผม ขอให้เป็นหน้าร้อนที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผม
นี่หน้าหนาวอ่ะ
อ้าวหน้าหนาวเหรอ ไม่ทันละ หน้าร้อนคล้ายจะเข้ามากับฟ้าที่คล้ายจะเปลี่ยนสีมันคงจะดีถ้าหากว่าเราได้ขยับเข้ามาหาให้ได้สบสายตาถ้าหากจะคว้ามือนั้นมากุมไว้เธอคงไม่ว่าใช่ไหม
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
โหร้องสดเลยนะใครนะ ลูกคู่เหรอ
คุณมิโรคุ
โอ้โหเอาเรื่อง
ยอดแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม
แต่คุณเพลงสิ้นคิดซื้อโยคุนาเร
ซีโยคุ นาเร
ร้องไม่เป็น โอ้ยขยามิชัยเนี่ย
เออขยามิชัยเลยดีกว่า
โกเมนนาไซ
เออโกเมนนาไซ
เพลงอยากบอก
คิโกเอไหน โชว์ twerk หน่อยครับ
โอเค ก็
สูง
ก่อนปิดงานนะครับผม ก่อนปิดงานขอเป็นอากิโระแล้วกันนะครับผม ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่าก็ขอขอบคุณลูกลูกค้าทุกคนนะครับ ที่ไว้วางใจแล้วก็มาเที่ยว มาเที่ยวของเรานะครับพอดีว่าที่จริงผมจะให้อีแก่ทั้งสามคนจะมาปิดแต่เหมือนเขาจะไม่เอานะครับ นะเขาเขา
ไม่มีแก่ไหมอ่ะ
โอเค ก็ฝากขอฝากผลงาน
<laughs>
ขอฝากผลงานแสงจันทร์ ใหม่ด้วยร้านใหม่ด้วยนะครับผมฝากติดตามแสงจันทร์ของเรานะครับ ยังเปิดต่อไม่ไม่ทิ้งทุกคนไปไหนแน่นอนนะครับคำคำฝากของอีแก่นะครับผมโอเค
อ๋อ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกคนมากครับผมที่มาในวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม
อ๋อ
คุณแอบแซบอะไรอีกแล้วเนี่ยแอบกินอร่อยแล้ว
กลับ
แต่แต่
ใช่ไหม
เลย
แต่พรุ่งนี้ผมผมไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรมากินนะ
ดึกแล้วนะ
เฮ้ยพรุ่งนี้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมบอก พรุ่งนี้คุณต้องสั่งสปาเกตตี้คาโบนาน่ามากินสปาเกตตี้คาโบนาน่า
อะไรดีอะไรดี มันไม่แซ่บอะดี มันมันอ้วนอ่ะมันมีแต่ซีดมีแต่ชีส
โอ้โห
โอ้โหและที่กินอยู่นี่มันอะไร
แซบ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 
เอออกไก่ปั่นไป
เอาแซบด้วยเหรอ อกไก่
โอ้โหอันนั้นจะอ้วกเลยอกไก่ปั่นเนี่ยไม่เอานะลบ
อกไก่มันแซบเหรอ
เออ
หนึ่งลบหนึ่ง
โอ้โห
อกไก่ปั่นไปเลย
ผมก็จะบิดแล้วด้วยผมจะบิดไปไปเล่นเกม
อ้าวโอ้โหมาเป็นเพื่อนกับผมก่อนก่อนบิด อืม
อุ้ยจะบิดแล้ว
โอ้ย
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ใช่มาเป็นเพื่อนกับมาเป็นเพื่อนกับคุณดาก่อน
ถ้าบางที add เพื่อนมามันมันไม่ขึ้นก็บอกผมนะ
ก่อนบิดอ่ะ
โอเค
บางทีมันไม่ขึ้นอ่ะ
โอเค
ขึ้นไหม
โอเคครับไว้เจอกันครับสุดหล่อ
เฮ้ย
ผมแอดไว้ด้วย
ทุกคน
เป็นการสุดหล่อ
บ๊ายบายฮะ
เจอกันครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
เย
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าผมหล่อเนี่ยผมไม่เคยบอกใครเลยนะเนี่ยเฮ้ย
้ เฮ้ย
ไม่ผมชมตัวเองบ๊ายบาย
เฮ้ยความหล่อมันทะลุ <laughs> What the heck?
แม่งเอ้ยโอ้โหก่อนไปนะยังจะเอา